สินทางปัญญาเตรียมจัดใหญ่ IP Fair สองพันยี่สิบสี่ รวมพลังปลุกไฟคนรุ่นใหม่ ต่อยอดความคิด นำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญานายไพรินทร์ ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ มอบหมายให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา จัดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair สองพันยี่สิบสี่ The X Power สุดยอดความคิด นำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา ใจกลางเมือง ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ สุดยอดนวัตกรรมและผลงานศิลปะอาร์ตแกลเลอรี่ระดับโลกของคนไทย บริการให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญา ครบวงจรและเสวนาอัดแน่นความรู้ สร้างไอเดียโดนใจต่อยอดธุรกิจ พบกัน สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ ชั้น ห้า และชั้น จี ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
จัดงานในครั้งนี้ค่ะ ความพิเศษครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้มันจะมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นบ้างคะ
อ๋อโอเคเอ่อสำหรับไฮไลท์ของงานนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของเอ่อเรานำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับผมมาให้เอ่อนำนำเอ่อจัดแสดงในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็สถาบันการศึกษานะครับให้มาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อเอ่ออากาศยานไร้คนขับนะครับผมหรือจะเป็นเอ่อ P เอ่อ พี ที ที นะครับเอ่อตัว อี วี Charger นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานแล้วเราก็ยังมีนะครับในเรื่องของ จี ไอ Soft and Sweet นะครับอันนี้เรามีการนำเชฟชื่อดังนะครับมารังสรรค์เมนู ที่เป็นขนมนะครับซึ่งอันนี้เรามีการใช้สินค้า จี ไอ มากกว่า ยี่สิบ รายการทั่วประเทศนะครับที่จะมา ทำเป็นเมนูขนมนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะ มีการให้จัดชิมฟรีทุกวันนะครับผมแล้วก็นอกจากขนมแล้วเนี่ยเรายังมีในเรื่องของกาแฟ ที่เอามาให้ชิมเนี่ยมากกว่า แปด สายพันธุ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อกาแฟ ดอยช้างดอยตุงจากเชียงรายแล้วก็มีกาแฟเทพเสด็จจากจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อืมแล้วในสามวันนะคะมันจะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ
คือในแต่ละวันเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันจะมีสัมมนาทุกวันนะครับวันละประมาณ สามถึงสี่ หัวข้อด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวก ไอ พี Activity ซึ่งจะเป็นเราเปิดเวทีให้กับคนรุ่นใหม่นะครับให้มาแสดงออกอย่างเช่นผมอาจจะยกตัวอย่างแล้วกันว่าอย่างวันสุดท้ายอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเปิดเหมือนกับว่าเป็น ไอ T-pop Random Dance ซึ่งก็จะให้เอกชนเอ่อโทษทีนะครับซึ่งจะให้เยาวชนเนี่ยมาสร้างสีสันในงานครับผมครับ
อืมค่ะคาดหวังกับการจัดงานในปีนี้มากน้อยแค่ไหน
จริงๆแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีมูลค่าที่จะสร้างมูลค่าได้ประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับซึ่งปีนี้ก็ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือน่าจะประมาณหนึ่งร้อยล้านเราอันนี้เราก็มาจากงานหลักๆก็คือ มูลค่ามาจากศิลปะนะครับผมประมาณ ยี่สิบ ล้าน และที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นทางด้านนวัตกรรม เพราะเรามีการจัด ไอ พี Business Matching ซึ่งอันเนี้ยเราต้องการที่จะจับคู่ระหว่างผู้ประกอบการกับเจ้าของนวัตกรรม เพื่อที่จะให้เกิดผล เขาเรียกอะไรนะครับนำทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ ถ้างั้นสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
โอเค ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ คือต้องบอกว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเรามีความตั้งใจนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นที่อยากจะให้ ให้เห็นถึงความสามารถของคนไทยนะครับ มีความเขาพวกกลุ่มพวกนี้เขามีความคิดสร้างสรรค์ที่จะ นำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆหรือหรืออาจจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นในเรื่องของศิลปะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่า เราอ่ะมีความตั้งใจว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบหรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญามากยิ่งขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้เหมือนกับคนยัง ขาดความเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเวลาเราทำธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วทรัพย์สินทางปัญญามันควรจะควบคู่ไปกับ การทำธุรกิจ เพราะว่า หลังๆเนี่ยเท่าที่ เห็นเนี่ยก็คือ คนที่อะไรนะครับคนที่ มีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็คือ เขาละเลยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาครับผม